ด่วนหุ้นแมสเตอร์ล่วงอีกแล้วสวัสดีครับผมพิทวังนะครับคุณกำลังฟังพอดแคสต์ปีเป็นล้านเลยเหรอพี่ไร้หนาวนะครับอัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินกเดือนของทุกคนนะครับผมทุกคนครับคลิปนี้เป็นคลิปด่วนนะครับผมอัดวันนี้เลยนะครับก็คือวันที่หุ้นแมสเตอร์เนี่ยติดลบไป14นะครับช่วงนี้เนี่ยงบมันออกใช่ไหมครับแล้วก็มีหุ้นเซอร์ไพรส์เยอะครับทั้งเซอร์ไพรส์ขึ้นกับเซอร์ไพรส์ลงเนี่ยอย่างแมสเตอร์เนี่ยเอาจริง ก็หลายคนก็อาจจะคิดว่ามันก็ไม่น่าจะไม่ดีขนาดนี้นครับแล้วพอผลออกมาอย่างเงี้ยมันปรากฏว่าหุ้นม a เตอร์นี่ร่วงไปอีก14%เป็นครับเป็นนิวโลตั้งแต่มันเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำคอนเทนต์อัปเดตให้ครับสรับใครที่ตามข่าวไม่ทันนะหรือว่างงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยวผมมาสรุปให้ในคลิปนี้นะครับก็เหมาะกับคนที่ติดดอยมาเตอร์ครับแล้วก็คนที่หาจังหวะเข้านะครับ ก็เดี๋ยมาสรุปให้แล้วกันแต่ก็อย่งผมบอกก่อนนะผมไม่ใช่ผู้เชี่วชาญหุ้นตัวใดเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์ที่ติดตามอุตสาหกรรมอะไรเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ผมไม่ได้ถือมาสเตอร์เลยนะเออผมเคยบอกในคลิปก่อนหน้าแล้วแหละดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้งความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็อาจจะผิดพลาดได้ด้วยนะเพื่อนๆต้องฟังความเห็นจากหลายๆสื่อแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับโอเคนะมาทีนี้เข้าเรื่องครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับก็คือ,คอ,นนม,อามาสเตอร์ ร่วงลงมาครับ20%ครับในรอบ5วันแต่ทีนี้พอลองซูมเอาครับ1เดือนเนี่ยมันก็ยังร่วงอยู่ครับพอมา1ปีเนี่ยก็เป็นเหวครับพอมา5ปีเนี่ยจริงๆมาเตอร์มันเข้ามาไม่ถึงครับก็เรียกได้ว่านิวโรเลยครับต่ําสุดเลยฮะ PE จากเว็บตอนนี้มันบอกว่าอยู่ประมาณ9นะแล้วปันผลประมาณ5%ครับคือจากหุ้นโกดกลายเป็นหุ้นปันผลภายในเวลาแบบภายในเวลาครึ่งปีครับคือแบบอย่างช็อกครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้บอกว่าอนาคตมันจะดีขึ้นหรือว่าอนาคตมันจะแย่ลงนะแค่ภาพตอนนี้จากตัวเลข P/E กับ d นะีเว d e n d ะจากโกลด์อะจากโกลด์แบบ40่ปลายจะ50แล้วอะราคามานะันอะล่าสุดเหลืออยู่15ครับแล้วปันผลมา5%นะทุกคนโอ้โหแบบช็อคซินีมา่าแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันดีไม่ดีนะแค่บอกว่าแบบ สภาพที่นักลงทุนให้กับมาเตอร์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆครับภายในเวลาเพียงแค่แบบไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะฮะทีนี้เกิดใครงงว่ามาเตอร์เป็นอะไรผมรีแคปให้มาเตอร์ Matter คือโรงพยาบาลศิลปกรนะครับแล้วเขามีสตอรี่ว่าแบบ จะจอยเวนเจอร์กับคลินิกหรือว่าผู้ให้บริการทางด้านความงามอื่นๆนะ่ยในรูปแบบจอยเวนเจอร์ก็ขยายขยายไปครับสตอรี่มันจะดูคล้ายๆกับคล้ายๆกับบับลุงลาดนะแต่ก็เป็นบับลุงลาดที่ขยายโดยผ่านวิธีการจอยเวนเจอร์ครับซึ่งก็ต้องบอกว่า Market Share ตอนนี้มาสเตอร์ Master เขาก็ถือว่าเป็นอนดับหนึ่งครับก็ก็คือแบบว่าถ้าเกิดคิดอยากจะลงทุนในหุ้นโรงพยาบาลเสียกร,รมอนดับหนึ่งคืออะไรก็คือมาสเตอร์ครับอืมคือชื่อชั้นนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยภาพรวมในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาดีมาโดยตลอดนะครับรายได้ก็เติบโตกําไรก็เติบโตนะครับสาหรับ4ปีย้อนหลังมาโดยตลอดแล้วเขาก็มีการให้ข้อมูลออกสัมาษณ์ออกอัปเดตเป็นประจำะครับแล้วเขาก็จัดขบวนิวสิตอะไรมาโดยตลอดแล้วก็เปิดเผยพัดปีกด้วยนะคือผู้บริหารเนี่ยให้ข้อมูลได้ดีมากครับอันนี้ไม่ไม่ได้ติดอะไรเลยครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คืออันนี้อันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานแล้วมันส่งผลกับราคาหุ้นวันนี้ครับก็คือ m d n a ล่าสุดครับรวมไตามาส 1ของปี2.25 5นะทีนี้อยากให้มาดูตัวงบก่อนนะครับอันนี้ผมจอดเลยนะตัวกลายได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับจาก468เป็น474ต้นทุนเนี่ยแต่ว่าต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าครับรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ว่าต้นทุนเน่ยเพิ่มขึ้นเยอะกว่าทําให้กอดโปรฟิตเนี่ยมันลดลงครับตรงนี้ก็ เป็นจุดเริ่มต้นของปรากฏการติดลบแล้วและจากนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลมาโดยตลอดครับรวมถึงค่าใช้จ่ายในการขายด้วยนะมันก็เพิ่มขึ้นนะครับคุณสังเกตว่าต้นทุนในการประกอบกิจการโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่มขึ้น 11%นะครับส่วนตัวค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง33%เลยนะครับในขณะที่รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้น1.3%เท่านั้นครับทำให้สุดท้ายเนี่ยกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยตอนนี้ติดลบไป45%นะครับแล้วมันก็ส่งผลกับทุกตัวเลขเลยครับทำให้กำไรสุทธิออกมาเนี่ยติดลบทั้งหมด47%นตครับจาก100ล้านเหลือ50กว่าล้านครับ หายไปครึ่งหนึ่งเลยฮะดังนั้นก็ไม่แปลกครับที่มาเตอร์มันจะถูกทุบในวันนี้ครับเพราะว่าเนื่องด้วยปัจจัยพื้นฐานด้วยแล้วก็เนื่องด้วยตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันรีเลทพีหุ้นโก้ได้ค่อนข้างหนักครับเพราะว่ามันก็มีมุมมองว่าหุ้นไทยอันตรายหุ้นไทยไม่โตแบบนี้รีเลทพวกหุ้นโก้ต่างๆมันก็เลยถูกปรับลงครับแล้วก็สอดคล้องกับพื้นฐานของมาเตอร์มันมาทุบตัวมาในอีกทีอ่ะทีนี้ผมก็เลยคิดว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเทนั่นเองครับก็เลยเป็นปรากฏ รายได้เสริมเนี่ยเรียกได้ว่าโตทุกตัวครับโตทุกตัวสัญกรรมโตผิวพรรณโตปลูกผมโตดูแลหลังสัญกรรมโตโรงพยาบาลอื่นก็จริงๆโรงพยาบาลอื่นมันลดลงหน่อยครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นไม่มีนัยยะสําคัญมากในช่วงนี้นั่นเองครับแสดงว่ารายได้เนี่ยไม่ได้มีปัญหามากครับรายได้มันเติบโตมาเลยตลอดนั่นเองครับแต่บางคนก็อาจจะบอกว่ารายได้โตน้อยกว่าที่คาดการณ์อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลไปนะครับเขาว่าเติบโตมาเลยตลอดตรงเนี้ยไม่ได้มีปัญหามากครับทีนี้เนี่ยปัญหามันคือตรงนี้ฮะ อันนี้คือคีย์ของคลิปนี้เลยนะเขาบอกว่างบต้นทุนการประกอบกิจการโรงพยาบาลอะตรงนี้ก่อนนะต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้น้อยละสิบเอ็ดสายเหตุหลักดังนี้ครับมาจากค่าตอบแทนแพทย์ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากแพทย์ที่มีจํานวนการรักษาได้จํานวนตามที่กําหนดไว้จะได้รับการปรับอัตราค่าตอบแทนแพทย์เพิ่มมากขึ้น บริษัทได้มีการปรับค่าตอบแทนนะเนี่ยบางส่วนในไตมานนี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแพทย์ที่ปฏิบัติงานร่วมกับบริษัทมาอย่างยาวนานโดยปรับตามประสบการณ์ความเชี่ยวชาญครับหมายความว่าต้นทุนมันเพิ่มเพราะว่าค่าแรงแพทย์เพิ่มขึ้นนะครับเขาจะเป็นต้องปรับอันนี้คือจุดอ่อนของแมสเตอร์ครับก็คือผมว่าแมสเตอร์เนี่ยมันเขาทาการมาร์เก็ตติ้งให้คนเข้ามารักษากับเขาใช่ไหมแต่ว่าคนที่เข้ามาหาแมสเตอร์อ่ะ ผมว่าหลักๆเลยแหละน่าจะเข้ามาเพราะว่าชื่อเสียงของแพทย์ครับดังนั้นเนี่ยเขาจําเป็นจะต้อง ขึ้นค่าแรงเพื่อดึงตัวแพทย์ที่มีชื่อเสียงนะไว้อยู่กับโรงพยาบาลเขาทําให้เขาเนี่ยเสียอํานาจการต่อรองให้กับแพทย์ที่มีชื่อเสียงในโรงพยาบาลครับตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเขาว่าเออถ้าเกิดคุณไม่เทคแคร์เนี่ยคุณไม่ยอมขึ้นค่าแรงให้แพทย์มาโดยตลอดเนี่ยก็อาจจะเสียบุคลากรที่มีชื่อเสียงไปได้ซึ่งตรงนี้นะ่ยมันเป็นทั้งจุดแข็งด้วยนะเป็นทั้งจุดแข็งกับจุดอ่อนในเวลาเดีวยวกันจุดแข็งก็คือคุณเทคแคร์แพทย์ได้ดีเนี่ยแพทย์ดังๆอ่ะก็จะอยู่กับคุณถ้าให้คุณเนี่ยดึงดูดลูกค้ามาได้เ้เ่ยแดวนีีล แพทย์เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปจากคุณได้ทําให้คุณเนี่ยก็ต้องเสียค่าใช้ใจ่ายในส่วนนี้ในการเทคแคร์แพทย์ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ใช้ระบบแบบแฟร์แฟมาโดยตลอดนะครับก็ทําการขึ้นค่าแรงที่ดีมาโดยตลอดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นปกติของเขาที่ต้องขึ้นค่าแรงที่ดีแต่ปรากฏว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเยอะจนไปกดกําไรครับมันก็เลยเป็นภาพนตอนนี้นะซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้นะครับผมเสริมอีกหน่อยก็คือเรื่องต้นทุนยาเนี่ยก็ปรับการขายเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวกําไรขั้นต้นเนี่ยก็เลยลดลงครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของค่าใช้ใจ่ายในการขายครับตรงนี้เพิ่มขึ้นหนักกว่าตัวต้นทุนอีกครับผมว่าหลักกว่าผมว่าตรงนี้มันส่งผลหลักกว่าตัวค่าแรงแพทย์เองนะอันนี้มันเพิ่มขึ้นถึง33%สาเลยนะสาเหตุครับก็คือค่าใช้ใจ่ายทางการตลาดเพิ่มขึ้นจากการโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ เพิ่มขึ้นเพราะว่าประกาศของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่เกี่ยวข้องก,กับการโฆษณาของแพทย์ทำให้บริษัทเนี่ยต้องเปลี่ยนกลยุทธ์และมีค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นครับทั้งพนักง,งานฝ่ายการตลาดและฝ่ายขายเลยเดี๋ยวอันเนี้ยในเนี้ยเขามีบอกต่อเดี๋ยวผมค่อยๆเลื่อนลงไปนะครับส่วนตัวค่าใช้จ่ายในการบริการแล้วก็เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้น8.7ครับสายเหตุหลักก็คือมีค่าใช้จ่ายพนักง,งานเพิ่มขึ้นเงินเดือนเพิ่มขึ้น,นก็เป็นการปรับค่าแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็รวมถึงค่าเสื่อมอาคารเนี่ยเพิ ตัวต้นทนุนเมื่อกี้นี้นะครับส่วนตัวต้นทุนการ,รการเงินก็เพิ่มขึ้นปกติดังนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าต้นทุนทุกอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นหมดเลยครับทํางไม่สุดท้ายเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยลดลงถึง47%ครับหายไปเกือบครึ่งเนื่องจากต้นทุนเพิ่มขึ้น,นครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองครับตรงนี้เขาแจ้งเลยครับว่า มีนโยบายของสอบศครับคือต้องบอกก่อนว่ามาสเตอร์เนี่ยเขาโด่งดังก็เกิดมาได้เนี่ยด้วยการมาร์เก็ตติ้งครับผมมองว่าแล้วก็นักลงทุนรุ่นพี่หลายๆท่านก็มองแบบนี้ครับแล้วผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยว่ามาสเตอร์เนี่ยเขาเก่งเรื่องการมาร์เก็ตติ้งครับคือเขาเอาแพทย์เนี่ยมามาร์เก็ตติ้งแล้วก็ดึงคนเข้ามารักษาในโรงพยาบาลแล้วก็ทํารีวิวและมันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆทําให้มาสเตอร์เนี่ยมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับแล้วก็เติบโตมากขึ้นแต่ทีนี้ครับทีนี้ปรากฏว่าช่วงที่ผ่านมาเน สบสครับเขาเปิดนโยบายครับว่าไม่ให้แพทย์เนี่ยเป็นคนมาร์เก็ตติ้งและไม่สามารถขายแพทย์ได้อย่างเงี้ย เหมือนกับเป็นการจํากัดการโฆษณาไม่ให้การโฆษณาเกินจริงอ่ะแต่ผมไม่ได้บอกว่ามาสเตอร์เขาเกินจริงนะคือเขาก็ทําได้ตามรีวิวจริงๆแต่ว่าระบบเนี่ยมันออกมากฎหมายมันออกมาแบบเนี้ยเขาก็ต้องปฏิบัติตามครับโดยข้อจํากัดการโฆษณาของบอสอนอะ่ะเข้มงวดมากขึ้นรวมถึงการใช้อินฟลูเอนเซอร์และค,คาําโฆษณาควบคุมกระทบหลีดเจเนเรชันแล้วก็ความเสี่ยงด้าบนบทลงโทษด้วยก็เลยต้องปรับกลยุทธ์มาร์เก็ตติ้งอย่างเร่งด่วนแล้วก็ต้นทุนการตลาดต่อรีเนี่ยสูงขึ้นชั่วข่าวครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เขาบอกว่าทําให้ไอ้ต้นทุนกาาารขขยที่่มมมันนเพิึ้ 33%น่ะมันก็มาจากเรื่องแบบนี้แหละที่เขาต้องปรับนโยบายตามสอบสอที่มันเริ่มบังคับใช้เมื่อวันที่9กุ้มภาพันธ์2568ครับตรงนี้ก็เลยทำให้มันบว,วมขึ้นมานั่นเองครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้กำไรเนี่ยมันโดนกดนั่นเองครับอืมซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมมองว่าหลายคนก็แล้วแต่คิดครับว่ามันเป็นปัญหาระยะสั้นหรือว่าปัญหาระยะยาวครับบางคนก็บอกว่าเป็นปัญหาระยะยาวเพราะว่ากฎมันก็ออกมาแล้วนี่อย่างนั้นก็ต้องกระทบกับมันไปยาวๆเลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมาสเตอร์อาจจะปรับตัวได้ก็ได้นะอาจจะทำมาร์เก็ตติ้งที่มันได้ผลเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเป็นเจ้าตลาดอยู่ใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้ผู้บริหารเขาเคยบอกใน C ีีครับว่าอันนี้ C ีีมันออนไลน์ด้วยนะสามารถไปย้อนดูได้พับบ i ิกนะครับผู้บริหารเขาบอกว่า ต่อให้มันเกิดนโยบายแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าทุกโรงพยาบาลทุกธุรกิจสายกรรมเนี่ยกระทบหมดแล้วเขาเนี่ย ยังเป็นเจ้าตลาดยังเป็นมีแบรนด์คือต่อให้ทุกคนจะแย่เขาจะแย่น้อยที่สุดเพราะว่าเขามีแบรนด์ที่แข็งแรงที่สุดอันนี้เป็นมุมที่ผู้บริหารเขาบอกนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องมาดูต่อไปในอนาคตครับว่าเขาจะแก้ไขตรงนี้ได้หรือเปล่าคือมาร์เก็ตติ้งเขาเนี่ยจะพยายามทําให้มันแบบถูกกับระบบของสอบศที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเขาจะสามารถดึงลูกค้ามาได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเน,นี่ยมันต้องตามดูต่อไปในอนาคตครับหรือว่าบางคนอาจจะบอกแค่เป็นระยะสั้นก็ได้คือมันอาจจะกระทบช่วงนี้ต่อไปอาจจะผ่อนปลนขึ้นหรือเปล่าเนี่นวคคคามิดรับ คือถ้าเพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกได้เลยครับผมว่าเรื่องนี้มันมีประเด็นค่อนข้างเยอะครับมันมีทั้งแง่บวกแง่ลบระยะสั้นระยะยาวแบบแล้วแต่คนคิดเลยครับซึ่งมันก็เป็นแผนการลงทุนของแต่ละคนนั่นเองนะครับผมทีนี้ อยากให้มาดูตัวบาลานซีเสริมนิดหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างตัวบาลานซีเนี่ยจริงๆไม่ได้ต่างกันมากครับผมว่าดีขึ้นด้วยซ้านะคุณจะเห็นว่านี่สินเนี่ยน้อยลงนะจากพันล้านเหลือ900ล้านลดลงนิดหน่อยในขณะเดียวกันเนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นนยเพิ่มขึ้นจากกำไรสะสมนะครับแปลว่านี่น้อยลงแต่บริษัทยังคงโตอยู่แปลว่าโตมาจากทุนครับอันนี้คือแง่ดีครับตัวบาลานซีไม่ค่อยมีปัญหามากก็ข้ามไปได้นั่นเองครับดูงบกระแสเงสินสดนิดนึงนะก็คือก็ยังคงเป็นตามปกตินะเป็นบวกบวก,บวกลบนะ แปลว่าบริษัทได้รับเงินปันผลจากกิจการร่วมค้าโอเคแปลว,ว่ายังไม่ได้มีการลงทุนหนักๆมากในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ปีการาจ่ายเงินสดในการชําระดอกเบี้ยเงินกู้นะครับผมอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้สแกนภาพรวมหน่อยว่าราคาล่วงขนาดนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่น่าลงทุนไหมนะผมจะเข้าจากเซตนะครับดูปีล่าสุดนะครับนี่หนึ่งพันส่วนของผู้ถือหุ้นสามพันห้าแล้วที่ผ่านมาก็เติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ก็เติบโตได้ดีไม่มีปัญหาส่วนตัวไรายได้ละ่ละรายได้ก็เติบโตมาโดยตลอดนะจาก7 0 0ดร้อยพันสี่พันก็โตดีครับตัวกําไรกําไรก็โตดีครับจาก1 0 0 3 0 0 4 0 0 5 0 0ก็โตดีมาโดยตลอดแต่ว่าตรงนี้ผมเคยทำไปแล้วว่ามันมีข้อสังเกตอยู่ว่า สินทรัพย์รวมมันแมันเติบโตขึ้นจริงๆนะก็โตขึ้นแบบจาก900เป็น3 0 0พนะ่ะแต่คุณดูกำไรสุทธิจาก300เพิ่มมาแค่400เองอนะคือมันโตไม่สมควรคือมันโตไม่สอดคล้องกับสินทรัพย์รวมครับแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีเขาอาจจะไม่ซินเนจี้ยังไม่ซินเนจี้กันก็ได้นะถ้าเกิดซินเนจี้มันอาจจะโตได้ดีกว่านี้ก็แล้วแต่มุมมองครับอันนี้ก็แล้วแต่คนมองเลยนะพวามาเตอร์เนี่ยมันมีทั้งคนเชียร์แล้วก็คนสาบแบบผมบอกจริงคือ ทำคลิปเนี้ยผมแบบต้องเป็นกลางมากๆแหละพูดจริงเพราะมันมีทั้งสื่อบวกกับสื่อลบอะและ้วผมก็ไม่ได้มีคอมมิชเมนต์อะไรกับหุ้นตัวนี้ด้วยไงดังนั้นอนะ่ผมก็จะพยายามเสนอมาให้ได้ครบๆนะครับส่วนตัวอัตราส่วนเนี่ยจริงๆมันลดลงนะครับ roe roe ล่าสุดเนี่ยลดลงครับเพราะว่ากําไรมันลดใช่ไหมจากที่ md มัน a บอกเมื่อกี้แต่ว่าอัตรากำไรสุทธิคงโอเคอยู่ครับแต่ผมอยากให้คุณดูนี่ฮะปีหกเนี่ยราคา5้าแปดครับปี P 68, หกแปดหลือส <c oughs> ิบปดหือ pe ครับ pe ห6หกอยู่ที่สี่สิบหกครับ p e ปีหกแหดแล้ยู่1สครับปันผลเนี่ยสเปอนะครับจากหุ้นโกดกลายเป็นหุ้นปันผลภายใน2ปีครัหรือเชื่อไหมครับอืมอันนี้ก็คือภาพ Snapshot ของตัวมาสเตอร์นะวันนี้ครับว่ามันเป็นยังไงทนี้ลองดูเสริมครับผมอยากใช้ Investing Pro ดู Bullet Point นะครับโอเค b u l l e t point ตอนนี้นะ IS i i เเขาบอกว่าหุ้นของมาสเตอร์เนี่ยอยู่ในภาวะ Oversold นะครับ แล้วก็หุ้นมีการขายสูงสุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ PE ต่ำครับก็แน่นอนนะเหลืออยู่10กว่าแล้วก็เทรดมูลค่าต่ำคือ i n v e วสต์โปรเขาบอกว่าราคาหุ้นค่อนข้างถูกแล้วก็อาจจะโดนขายมากๆเกินไปนะเราง่ายๆอ่ะมันก็พยายามบอกแล้วว่ามันอาจจะอยู่ช่วง o v e r อร์โซนะครับถ้าดูจากปัจจัยต่างๆทีนี้มาดูตัวการาฟของอันนี้ฮะ ันนี้ผมสามารถแทร็กราคากับตัวริบ e ิ้นนนะครับเอาไว้ดูตัวว a ลูเอชันคร่าวๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าบริการตรงนี้ผมชอบมากครับผมสามารถแทร็ก2ตัวนี้โดยที่ไม่ต้องไปปั้นใน Excel เองครับประหยัดเวลาได้เยอะตรงนี้เนะี่ยต้องบอกตามตรงว่าราคากับรายได้เนี่ยมันสวนทางกันเลยฮะรายได้ยังคงเติบโตอยู่นะแต่ว่าราคามันล่วงลงครับแต่ตรงนี้เนะี่ยคุณต้องดู PE ประกอบด้วยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมาสเตอร์มันเทรด PE แบบ40 30เลยอะทุกคนแล้วอยู่ดีๆมันโดนทุบเหลือ p e 1 0เนี่ยทำให้ราคามันเหวี่ยงค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ต้องบอกว่าระยะเวลาตอนนี้หุ้นมาเตอร์มันยังเข้าตลาดมาไม่ถึง10ปีด้วยซ้ำครับเพียงแค่5ปีอ่ะตัวการาฟเนี่ยมันดูได้คร่าวๆแค่นั้นครับจะเชื่อถือมากๆกว่าหุ้นที่มีประ,ประวัติยาวนานกว่าไม่ได้นะครับก็ต้องดูเอาไว้ประกอบว่าแบบเออตอนเนี้ยมันก็โดนมันก็โอเวอร์โซลจริงๆอ่ะเหมือนที่อินดิเคเตอร์มันบอกนะครับตัวน,นี้ก็ฝากพิจารณาแล้วกันนะครับผมโอเคทีนี้ดูความเห โบกส่วนใหญ่นี่ยังออกบทวิเคราะห์มาไม่ทันเลยครับผมทำคิดด่วนจริงหนาสุดนี่มี3โบกเองนะที่ออกอย่างอันเนี้ยอันนี้เขาแนะนำราคาเป้าหมาย e 28แนะแล้วก็ราคาปัจจุบันตอนนี้18แนะแต่ตอนนี้น่าจะต่ำกว่าแล้วป่ะเพราะมันโดนทุบอะ่ะราคาตอนนี้15้าเขาก็บอกว่าโดนลดลงนะโดนกดอะไรลดลงบทสรุปตรงเนี้ยเขาบอกว่ายังคง มี Impact อยู่เรื่องค่าใช้จ่ายกดันนะก็ได้บอกไปแล้วและเขาก็คงน้ำหนักนิวทรัลครับวงนี้เขาบอกนิวทรัลนะยูคิตี้ท็อกแล้วก็อันนี้เป็นของ b y d ครับ BYD เขายังแนะนำซื้อนะครับเขาบอกว่ากำไรสุทธิลดลงรายได้เติบโตแต่ชะลอตัวลงลูกค้าต่างชาติยังโตดีตรงนี้เนี่ยคอนเซปต์เขาบอกว่าราคาปรับตัวลงสะท้อนปัจจัยลบไปหมดแล้วครับคือราคาเขาลงมาลบหมดแล้วและด้วย PE 10เท่าเนี่ยก็น่าจะถูกจริงๆแล้วแหละ เพราะว่าส่วนตัวนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวอาจผิดพลาดได้นะครับผมก็มองว่ามาเตอร์มันไม่ควรมี PE อยู่แค่สิบครับคือน่าเกียดน่าเกียดก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบห้าป่ะความเห็นส่วนตัวนะแต่อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะลงต่อหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแนะนําซื้อนั่นเองครับโอเคทั้งหมดประมาณนี้ครับกับหน้าจอหลัก ด,วด Jing, นะ่วนจริงมาสเตอร์ะคือมันช็อกจริงๆครับมันหายไปครึ่งหนึ่งแหละคือตัวผมเองอ่ะก็คิดว่ามันก็คงจะลดแหละเพราะว่ามันก็โดนกระทบหลายอย่างอ่ะแต่ผมก็ไม่คิดว่ากําไรมันจะหายไปครึ่งหนึ่งขนาดนี้ครับอันนี้แบบเออเซอร์ไพรส์เหมือนกันซึ่งก็ไม่น่าแปลกครับที่มาสเตอร์จะลงมา14%นะทีนี้ก็ต้องถามเพื่อนๆครับเมื่อมองเป็นจุดซื้อหรือว่าจุดเลี่ยงดีฮะแล้วแต่คนคิดเลยครับเพราะว่ามาสเตอร์ก็อย่างที่บอกครับมีกองเชียร์กับกองแช่งนะครับเพื่อนๆเ,เป็นกองไหนก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะอยา ร,ร่วมพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้ระดันกันมากขึ้นนะครับชอบเจอคอนเบนี้ฝากไลค์แชปปร์ซับสไครป์ครับอันกอลิขิมจะได้เัดเรตขึ้นดีๆแบบนี้ไให้กับผูส้สนใจต่อไปนะครับล้ก็กลับมากับพอดแคสต์มีเวลาเลยนะพี่ใหม่นะครับเดี๋ยวผม